คนฝรั่งเศสเนี่ยแย่แล้วนะครับ ล่าสุดมีการประท้วงออกมานับล้านคนเลยนะฮะทั้งคุณครูทั้งรถไฟเนี่ยครับทั้งหลายอุตสาหกรรมออกมาเดินประท้วงอย่างหนักนะครับเนื่องจากปัญหาเรื่องของการเกษียณอายุ รวมถึงปัญหาค่าครองชีพเติบโตสูงขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับการชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนน้องนี้ชายการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในที่ชวนคุยเรื่องของประเทศหนึ่งนั่นคือฝรั่งเศสอยู่ในแถบของยุโรปนั่นเองล่าสุดเนี่ยมีข่าวใหญ่แล้วนะครับนั่นคือคนฝรั่งเศสประท้วงหยุดงานอื้อนะฮะค้านแผนเพิ่มอายุเกษียณเป็น หกสิบสี่ ปีนะครับจากการรายงานเนี่ยคาดว่าจะมีการประชุมกว่า สองร้อย รอบทั่วฝรั่งเศสเลยทีเดียวแทบจะไม่มีรถไฟท้องถิ่นหรือภูมิภาคเนี่ยวิ่งได้เลยนะครับรวมถึงครูโรงเรียนประถมนะฮะประมาณ เจ็ดในสิบ คนเนี่ยกะว่าพวกเขาจะออกมาประท้วงอีกด้วยครับก็เรียกว่าการประท้วงนัดหยุดงานกันครั้งใหญ่เลยนะครับเหมือนกับที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เช่นทางเยอรมันก็ตามที่จริงเนี่ยในยุโรปหลายคนก็ทราบปัญหากันอยู่แล้วนะครับนั่นคือค่าครองชีพที่เติบโตสูงขึ้นมากเลยนะก็คล้ายๆกับทางอังกฤษคล้ายๆกับเยอรมันที่คนออกมาประท้วงนะครับขอเพิ่มค่าแรงให้สูงขึ้นให้ทันตัวเงินเฟ้อนั่นเองเนื่องจากปัญหาเรื่องของการคว่ำบาตรน้ำมันคว่ำบาตรก๊าซธรรมชาติจากทางรัสเซียนะครับปัญหาสงครามรัสเซียยูเครนทำให้พวกพลังงานนะครับหรือรวมถึงอาหารเนี่ยนะฮะราคาสูงขึ้นมากโดยเงินเฟ้อในฝรั่งเศสเนี่ยนะครับพุ่งสูงทำสถิติที่สุดในรอบ สิบสาม ปีเลยทีเดียวซึ่งจุดสูงสุดตอนนี้อยู่ประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะมีการปรับฐานลงมาเล็กน้อยที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังคงสูงมากอยู่ดีสำหรับประเทศแถบนี้ฮะอีกทั้งฝรั่งเศสเนี่ยก็มีการพึ่งพาเงินจากการท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็ตัวล่าสุดที่ฝรั่งเศสกับยูเครนเนี่ยสเปนนะครับรวมถึงประเทศในยุโรปก็มีการคุมเข้มเรื่องของนักท่องเที่ยวจากจีนนะครับทำให้รายได้จากท่องเที่ยวเนี่ยครับก็เรียกว่าหายหวบไปเยอะเลยนะครับก็เรียกว่าหายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอีกทั้งไม่นับเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อจะเบรกความร้อนแรงของเงินเฟ้อนะครับดังนั้นในภาคของประชาชนโดนอวบจริงๆทั้งค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับภาระค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยที่เติบโตขึ้นมาเศรษฐกิจเนี่ยเข้าสู่ในสภาวะถดถอยแต่ต้นตอการประท้วงครั้งนี้เนี่ยหากจะให้โทษเรื่องของปัญหาสงครามปัญหาเงินเฟ้อสักทีเดียวก็คงจะไม่ใช่นะครับเพราะฝรั่งเศสเนี่ยมีปัญหาการประท้วงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็นานมาประมาณนึงแล้วจุดเริ่มต้นของปัญหาเนี่ยก็มาจากนายคนนี้เลยนะครับประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงนั่นเองนะที่เป็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะครับซึ่งตอนนี้เขาได้รับเลือกตั้งมาเนี่ยเสียงค่อนข้างจะสูสีคู่คี่นะก็เรียกว่าตำแหน่งรัฐบาลของเขาก็ไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่อยู่แล้วสายที่คนไม่ค่อยชอบเลยนะครับก็มาจากว่าเขาเนี่ยนะมี background มาจากในสายของการเงินสายธนาคารนะครับก็มาในฝั่งของคนรวยนั่นแหละรวมถึงนโยบายของเขาเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นปรปักษ์นะครับหรือว่าสร้างความไม่พอใจกับคนทั่วไปหรือคนธรรมดาคนยากจนด้วยครับอย่างเช่นนโยบายเรื่องของการลดโลกร้อนของฝรั่งเศสครับ หากฟังคร่าวๆเออมันก็ดีถูกไหมการลดโลกร้อนไม่เห็นจะเป็นเรื่องแย่อะไรเลยก็เป็นธีมโลกที่คนเขาก็ทำกันอเมริกาก็ทำยุโรปก็ทำแม้กระทั่งจีนยังมีแผนจะทำเลยนะครับแต่ว่าไส้ในของนโยบายต่างๆนานาเนี่ยมันมีสิ่งที่หลายคนไม่ชอบนะครับอย่างเช่นนะฮะมีการวางแผนจะห้ามรถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงแบบพวกน้ำมันเนี่ยนะครับห้ามขายครับมีแผนจะปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับลดการใช้พลังงานนิวเคลียร์นะครับแต่ที่สำคัญก็คือตัว carbon tax นั่นเองนะครับหรือว่าภาษีเกี่ยวกับก๊าซคาร์บอนนะฮะก็คือจะทำให้มีการเก็บเงินนะครับเพิ่มขึ้นสำหรับตัวคนที่ใช้ดีเซลด้วยครับต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยเขาใช้กันทั้งประเทศนะครับและส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรอยู่คนอยู่ต่างจังหวัดนะครับใช้เครื่องยนต์การเกษตรต่างๆก็ใช้ดีเซลกันทั้งนั้นดังนั้นนโยบายการลดโลกร้อนเนี่ยก็ค่อนข้างกระทบนะครับกับประชาชนส่วนมากส่วนใหญ่ของประเทศโดยทีเดียวรวมถึงนะครับประชาชนส่วนหนึ่งนี่นะฮะที่เป็นแบบว่าคนรายได้น้อยเนี่ยนะคนทั่วไปเนี่ยก็ค่อนข้างไม่ชอบมาครงอยู่แล้วเพราะเขามองว่าคุณมาครงเนี่ยนะครับเป็นเหมือนตัวแทนของคนรวยไงมาสร้างบทบาทให้กับคนรวยแทนที่คุณจะไปเพิ่มภาษีคนรวยเก็บภาษีคนรวยให้มากแต่คุณมาเก็บคนจนเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคนก็ไม่เห็นด้วยครับเกิดการประท้วงอย่างต่อเนื่องมากมายจนในฝั่งของรัฐบาลเนี่ยออกมาประณามผู้ประท้วงนะครับเสื้อกั๊กเหลืองบอกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าอายนะแล้วก็บอกเป็นผู้ชาตินิยมหัวรุนแรงด้วยนะครับทำให้การประท้วงเนี่ยก็บานปลายหนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆจนทั้งออกต้องออกมาขอโทษนะครับและนี่คือ background การประท้วงหรือความขัดแย้งนะครับระหว่างประชาชนคนที่ไม่ชอบประธานาธิบดีมาครงนะครับและนี่คือการประท้วงครั้งใหม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอันเก่าสักเท่าไหร่แต่ว่าก็มีประเด็นของปากท้องพอสมควรคือนอกจากปัญหาปากท้องที่ก็เรียกว่าหนักอยู่แล้วอยากจะเพิ่มค่าโรงค่าแรงให้เติบโตขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมีการประท้วงครับสำคัญนั่นคือเรื่องของการเกิด retirement นั่นเองคือระบบบำนาญตัวใหม่เนี่ยครับจะเพิ่มอายุเกษียณของประชาชนนะครับจากเดิมนะคือหกสิบสองปีกลายเป็นหกสิบสี่ปีนั่นเองฮะก็คือเพิ่มอีกสองปีครับถามว่าทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ครับกับการเกษียณอายุที่เติบโตมากขึ้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นภาระของคนจนนั่นเองนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยถูกไหมฮะดังนั้นเมื่อครบอายุแล้วก็เกษียณนะครับประมาณหกสิบสองปีนะพวกเขาจะรับสิทธิ์นะครับรับเงินบำนาญเต็มจำนวนเลยถ้าครบอายุพอดีแต่วันนี้เนี่ยต้องทำงานเพิ่มอีกสองปีครับอีกทั้งการเพิ่มอายุครั้งนี้เนี่ยทำงานอีกสองปีเนี่ยก็ไม่ได้รับอะไรสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมซะด้วยนะฮะความจริงแล้วนะครับการปฏิรูปเงินบำนาญของฝรั่งเศสเนี่ยก็มีมาต่อหลายครั้งนะครับจะมีการให้ลดอายุหรือเพิ่มอายุแบบนี้เนี่ยมากมายเลยเพราะตอนนี้ระบบเกษียณอายุระบบเงินบำนาญเนี่ยนะครับมันมีปัญหากันทั่วโลกจริงๆด้วยโครงสร้างแล้วนะครับก็คือรัฐเนี่ยจะเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งนะเพื่อเป็นเงินบำนาญเงินเกษียณอายุให้กับประชาชนนะครับโดยเอาไปลงทุนลงทุนอะไรก็ว่ากันไปนะครับและเจ้าเงินก้อนนี้มาดูแลยามเกษียณนั่นเองแต่เนื่องด้วยโครงสร้างเนี่ยต้องยอมรับว่ามันบิดเบี้ยวไปค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นอันดับแรกนะครับคนเนี่ยคนทำงานมีน้อยลงไปเรื่อยๆแต่คนเกษียณอายุเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆหมายความว่ากองทุนอันนี้เนี่ยครับก็จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาน้อยนิดนะครับบวกกับมีภาระต้องจ่ายมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงค่าใช้จ่ายตอนอายุเยอะๆเนี่ยมันก็สูงด้วยนะครับอีกทั้งจะมองเรื่องของการลงทุนลงทุนเนี่ยนะครับดอกเบี้ยก็ค่อนข้างต่ำอย่างมากก็เรียกว่าถ้าไม่มีเงินใหม่เข้ามาดูแลเนี่ยนะฮะมันก็จะ ระบบก็ไปต่อไม่ได้นั่นเอง ซึ่งแม้กระทั่งคุณโรเบิร์ตคิโยสกิเนี่ยเจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนลูกได้ออกมาบอกด้วยนะครับว่าระบบหรือว่ากองทุนบำนาญกองทุนเกษียณอายุพวกนี้เนี่ยนะครับกำลังจะแตกสลายครับเหมือนในหนังสือที่เคยออกมาทำนายนะที่ชื่อว่า Who Stole My Pension นะครับหรือใครขโมยเงินเกษียณของฉันไป และการแตกครั้งนี้เนี่ยหรือว่าการปัญหาครั้งนี้เนี่ยครับก็จะสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในโลกใบนี้ด้วยนั่นเองครับดังนั้นคำถามก็คือว่าถ้าระบบตัวนี้เนี่ยโครงสร้างมันบิดเบี้ยวผิดเพี้ยวไปแล้วนะครับหรือว่าไปต่อแล้วต้องทำไงดี ก็ถูกต้องเลยครับก็ต้องขยายเวลาทำงานต่อไปนั่นเองพอขยายไปแล้วเนี่ยจะมีคนทำงานในระบบเพิ่มเติมขึ้นถึงแม้จะมีเม็ดเงินส่งเข้ามาในกองทุนตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นด้วยและนี่อาจจะเป็นทางหนึ่งที่แบบผ่อนปลนความรุนแรงหรือความบิดเบี้ยวของระบบที่ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับในมุมมองของรัฐบาลนะครับระบบเนี่ยกำลังเข้าสู่หายนะนะครับเนื่องจากอัตราส่วนระหว่างคนทำงานและคนเกษียณเนี่ยมันลดน้อยลงอย่างรวดเร็วเลยคือเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับอัตราส่วนคนทำงานคือสี่นะครับอัตราส่วนคนเกษียณอายุเนี่ยคือหนึ่งนะฮะคือสี่ต่อหนึ่งนะคนทำงานสี่คนเกษียณหนึ่งก็เหมือนสี่คนดูแลหนึ่งคนนะครับมันก็ค่อนข้างง่ายครับแต่ปัจจุบันนี้รู้อะไรไหมครับว่าสัดส่วนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าใจหายนะครับนั่นก็คือหนึ่งต่อเจ็ดครับคนทำงานหนึ่งและคนเกษียณเจ็ดคนนั่นเองและหากดูในประเทศอื่นๆนะครับในยุโรปเนี่ยนะเกือบทั้งหมดเลยนะครับได้มีการปรับนะหรือว่าเพิ่มอายุการเกษียณเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นอิตาลีเนี่ยฮะเพิ่มอยู่ที่เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดปีนะครับเยอรมันเนี่ยก็หกสิบเจ็ดปีเช่นเดียวกันสเปนหกสิบห้านะครับแล้วก็ ยู เค เนี่ยอยู่ที่หกสิบหกปีครับและคุณรู้อะไรไหมครับว่าในอนาคตนี่นะครับแนวโน้มอันนี้เนี่ยก็ยังคงที่จะเติบโตมากขึ้นมากขึ้นอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นในเดนมาร์กเนี่ยคาดว่าในอนาคตนะครับอายุเกษียณของประชาชนของเขาเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ปีครับกล่าวคือถ้าเกษียณอายุเจ็ดสิบหกปีนี่นะครับก็เรียกเขาไม่ต้องเกษียณกันแล้วครับทำจนแก่ไปเลยก็ได้ฮะซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องของไม้เบื่อไม้เมานะครับเป็นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของรัฐบาลทั่วโลกนั่นแหละไม่ใช่แค่ฝรั่งเศสนะครับอยู่ที่ว่าใครจะออกมาจัดการกับปัญหาการเงินบำนาญตรงนี้ให้เร็วที่สุดนั่นเองเพราะต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่มีทางออกที่ดีทั้งคู่นะครับหนึ่งจะเพิ่มเวลาทำงานนะครับสองลดสวัสดิการให้มีน้อยลงตอนเกษียณก็คือลดค่าใช้จ่ายนั่นเองนะแล้วก็เพิ่มรายได้นะครับกระทรวงแรงงานนะครับประมาณการว่าหากเพิ่มอายุเกษียณอีกสองปีนี่นะครับจะทำให้เกิดเงินบำนาญเพิ่มขึ้นถึงสิบเจ็ดพันล้านยูโรนะครับหรือว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านยูโรต่อปีนั่นเองก็แปลว่าเพิ่มอายุทำงานเนี่ยก็คงช่วยได้นั่นแหละนะครับแต่ประชาชนเนี่ยก็ไม่อยากจะเป็นคนที่แบกรับไงเพราะพวกเขาเนี่ยก็แบกรับนโยบายต่างๆนะที่เจ็บปวดมาอย่างมากแล้วนะครับอีกทั้งยังแซะคุณมาครงด้วยว่าทำไมคุณไม่ไปเก็บเงินภาษีคนรวยให้มากกว่านี้ล่ะนะครับภาษีการลงทุนน่ะเก็บตังค์คนรวยบ้างสิจะเก่งแต่กับคนจนนะครับแหมก็ว่ากันไปครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะและขอเวลาหนึ่งวินาทีกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้านซับไปเลยครับจากการตามจะฟังความรู้เพิ่มเติมนะครับเป็น premium content เนี่ยที่รวบรวมนะครับข้อมูลกับการลงทุนก็เรียกว่าสัตว์นักลงทุนเนี่ยนะครับห้ามพลาดเลยว่าจะประหยัดเวลาของคุณได้อย่างมากโขเลยทีเดียวช่วงนี้เป็นช่วงของเรื่องต่อในการลงทุนนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องของ crisis เรื่องของ recession รวมถึงจะกลับลำหรือเปล่าเนี่ยทรัพย์สินอะไรได้ประโยชน์วางทรัพย์สินให้ถูกที่หกเดือนสิบแปดเดือนหรือสามปีข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็สร้างความกำไรหรือว่าความมั่นใจให้คุณอย่างแน่นอนครับขอบคุณทุกคนนะมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของการประท้วงที่ฝรั่งเศสนะครับที่ค่อนข้างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะประท้วงกว่าหนึ่งล้านคนนะครับประมาณสองร้อยที่ทั่วฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสนี่มีปัญหามากมายอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้คือเรื่องของพลังงานค่าครองชีพเงินเฟ้อที่เติบโตแรงที่สุดในรอบ สิบสาม ปีดอกเบี้ย อี ซี บี เนี่ยเริ่มที่จะขึ้นมาทำให้คนมีภาระที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับบวกกับค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยก็เพิ่มเติมขึ้นด้วยมีการประท้วงออกมาหลายๆพื้นที่ทั่วยุโรปแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเงินเกษียณอายุนะครับระบบเงินบำนาญนั่นเองเอาจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับฝรั่งเศสมีการประท้วงอย่างต่อเนื่องอยู่ตั้งแต่ประธานาธิบดีมาครงเนี่ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับเนื่องด้วยคะแนนเสียงเนี่ยไม่ค่อยจะทิ้งห่างนะทำให้แบบก็มีคนต้านเยอะนะครับอีกทั้งเขาเนี่ยมาจาก background ที่เป็นนายแบงค์นะครับรวมถึงนักการเงินนะก็อาจจะค่อนข้างโน้มเอียงไปยังฝั่งของทุนนะครับฝั่งของคนรวยนั่นเองนโยบายที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของการลดโลกร้อนนะครับฟังดูเหมือนจะดีถูกไหมฮะแต่ไส้ในนั้นเนี่ยค่อนข้างมีปัญหากับคนจนครับหนึ่งก็คือจะเลิกขายพวกเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขึ้นภาษีเรื่องของน้ำมันดีเซลปิดโรงงานไฟฟ้าถ่านหินนะครับทำให้คนจนต้องมีภาระการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในภาคการเกษตรต่างๆนะคนก็ออกมาโวยเลยฮะก็เรียกว่าผู้นำคนนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกใจประชาชนคนทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับแต่พอมาครั้งนี้ครับนั่นคือการเพิ่มเวลาเกษียณอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสองปีกลายเป็นหกสิบสี่ปีครับทำให้คนต้องทำงานเพิ่มอีกสองปีนะครับโดยที่แบบไม่ได้สวัสดิการอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะแต่เพื่อจะรักษาระบบนั่นเองนะครับหากไปดูระบบ pension fund เนี่ยนะครับระบบกองทุนเกษียณอายุกองทุนบำนาญพวกนี้เนี่ยมีคนหลายคนก็ออกมาบอกวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันไปไม่รอดเรื่องด้วยโครงสร้างมันผิดเบี้ยวนะครับอย่างแรกคือคนทำงานเนี่ยเมื่อก่อนคนทำงานมันเยอะไงคนเกษียณมันน้อยก็มีกองทุนเนี่ยมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นถูกไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยคนเกษียณเขาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็กองทุนเนี่ยมีเม็ดเงินไหลเข้ามาใหม่ๆน้อยลงก็คือคนทำงานน้อยคนเกษียณเยอะรัฐก็ต้องมีภาระในการดูแลคนเกษียณมากมายมหาศาลค่าใช้จ่ายก็แพงขึ้นค่าการแพทย์ก็แพงขึ้นค่าของเครื่องใช้เงินเฟ้อก็เติบโตขึ้นก็คือมากกว่าเมื่อก่อนอย่างเทียบไม่ติดเลยครับดังนั้นเนี่ยการที่เพิ่มเวลาเป็นสองปีเนี่ยจะเพิ่มเม็ดเงินเข้ามาในระบบได้ค่อนข้างมากนะครับซึ่งหมายถึงเป็นปัญหาของคนทั่วโลกที่ต้องมาแก้ไขบางคนก็เสนอว่าเออเพิ่มเวลาการทำงานไหมซึ่งหลายประเทศในยุโรปเนี่ยก็เพิ่มกันหมดแล้วนะครับบางที่ก็หกสิบห้าปีหกสิบเจ็ดปีหรือถ้าทางเดนมาร์กคาดการณ์ว่าในอนาคตจะเพิ่มถึงเจ็ดสิบหกปีครับก็คือต่อไปไม่ต้องมีเกษียณกันนะครับเจ็ดสิบหกปีทำงานจนแก่ไปเลยครับก็มีไอเดียหลายอย่างนะครับเช่นการลดสวัสดิการนะครับคือจ่ายน้อยลงนะฮะรวมถึงการเพิ่มเวลาทำงานด้วยเพราะว่าคนแก่เนี่ยมีเยอะกว่าคนทำงานนะครับแต่ยังไงก็แต่เนี่ยก็มีคนที่เจ็บปวดแล้วก็เป็นปัญหาของกองทุนเกษียณอายุทั่วโลกนั่นเองบวกกับปัญหาที่เขาไม่ชอบผู้นำมาครงกันอยู่แล้วก็เลยประดังประเดกันใหญ่โตเลยนะครับทำให้มีคนในนับล้านคนเนาะแล้วก็มาเดินประท้วงนะครับกว่าสองร้อยพื้นที่ทั่วประเทศรถไฟฟ้าต่างๆนานัดกันหยุดงานคุณครูเนี่ยครับเจ็ดในสิบออกมาประท้วงครับและนี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะขอบคุณทุกคนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.